สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทุกท่านพบกับปรีวิวก่อนเกมฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบ แปด ทีมสุดท้ายคู่สำคัญครับทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติยูเครนซึ่งจะเล่นกันในเวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยซึ่งคู่นี้ครับผู้ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทันทีโดยความพร้อมล่าสุดเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็โอกาสที่ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะเดี๋ยวเรามาติดตามแล้วก็มาปรีวิวไปพร้อมกันกับแอดมินแจ็คกี้ได้เลยนะครับ ก็เริ่มกันที่ สถิติสถิติที่ผ่านมานะครับของทั้งสองทีมนะครับในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งอังกฤษเองลงเล่นไปสามนัดนะครับชนะสองเสมอหนึ่ง และยังไม่เสียประตูด้วยครับยิงไปสองประตูและ แล้วก็ไม่เสียสักหนึ่งประตูนะฮะส่วน ผลงานการแข่งขันในรอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยอังกฤษสามารถเอาชนะทีมชาติเยอรมันไปได้ สองศูนย์ ก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ค่อนข้างดีทีเดียวครับ ข้ามมาฝั่งทีมชาติยูเครนกันบ้างครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยพวกเขาลงเล่นไปทั้งหมดสามนัดนะฮะชนะหนึ่งและแพ้สองแต่โชคยังดีครับที่ยังผ่านเข้ารอบในฐานะอันดับที่สามที่ดีที่สุดมาได้นะครับนั่นก็ทำให้ทีมชาติยูเครนเองเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศโดยในรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะทีมชาติ ทีมชาติสวีเดนไปได้ สองประตูต่อหนึ่งโดยได้ประตูชัยในช่วงนาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเป็นประตูปิดฝาโลงแล้วก็ทำให้ทีมชาติยูเครนเนี่ยเข้ามาพบกับทีมชาติอังกฤษในรอบแปดทีมสุดท้าย เดี๋ยวมาดูสถิติการพบกันบ้างครับว่าเป็นยังไง สถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับ ทีมชาติอังกฤษกับทีมชาติยูเครนพบกันมาหกครั้งหลังสุดนะฮะอังกฤษเอาชนะไปสามครั้งเสมอสองและแพ้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวโดยสองครั้งล่าสุดนะครับเป็นการแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โซนยุโรปนะครับซึ่งเป็นทีมชาติอังกฤษกับทีมชาติยูเครนเนี่ยเสมอกันไปทั้งสองนัดโดยเล่นที่บ้านอังกฤษเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง และเล่นที่บ้านของยูเครนเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสาม ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลผลการแข่งขันที่สูสีส่วนสามนัดที่อังกฤษชนะนี่ต้องย้อนไปถึงปี สองพันสี่ และ สองพันเก้า นะครับโดยอังกฤษเปิดบ้านชนะยูเครนไปสองครั้งแล้วก็ไปเยือนชนะอ่าแล้วก็ไปเยือนแพ้หนึ่งครั้ง ส่วนอีกหนึ่งครั้งที่ชนะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง ในศึกฟุตบอล ยูฟ่า เนชั่นลีกนะครับซึ่งเป็นฟุตบอลกระชับมิตรระดับชาตินี่ก็เป็น สถิติการพบกันรวมไปถึงผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมที่ทำการแข่งขันมาในช่วงก่อนหน้านี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับทั้งสองทีม มีผู้เล่นที่สมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูความพร้อมนะครับของทีมชาติอังกฤษและก็ทีมชาติยูเครน เริ่มทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษก่อนแล้วกัน โดยทีมชาติอังกฤษของแกเรธ เซาเกตเนี่ย นัดที่แล้วครับใช้ back three หรือว่าสามเซนเตอร์แบ็กเป็นครั้งแรกในรอบปีนะครับด้วยการเอาชนะเยอรมนีไป สอง ศูนย์ แต่เกมนี้ครับอาจจะเปลี่ยนมาใช้ back four ในในนัดที่เจอกับยูเครนนะครับโดยแจ็คกี้ริดครับนัดที่แล้วสามารถสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฐานะตัวสำรองแมตช์ที่เอาชนะเยอรมนีในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแต่คาดว่าครับเจ้าตัวจะยังคงไม่ได้ลงเป็นตัวจริงในวันนี้นะครับส่วนคีเรนทิปเปียร์และดีแคนไรท์ในแมตช์ที่แล้วได้รับอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายเกมทำให้แกเรธ เซาเกตอาจจะพิจารณาในการสลับสับเปลี่ยนผู้เล่นมาเล่นในการเกมนี้เพื่อความสดนะครับโดยดีแคนไรท์เองครับก็มีใบเหลืองติดตัวอยู่ด้วยงั้นแมตช์นี้ถ้าโดนใบเหลืองอีกก็จะพลาดในรอบรองชนะเลิศครับเซาเกตครับ น่าจะ กลับมาใช้เมสันเมาส์อ่าซึ่งผ่านช่วงกักตัวไปเรียบร้อยแล้วแต่เขาก็ต้อง จะต้องเบียดแย่งกันกับทางด้านของบูคาโยซาก้าแต่ภาษีเนี่ยน่าจะเป็นเมสันเมาส์มากกว่าซึ่งมีความฟิตนะครับส่วนแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยและคาวินฟิลลิปก็โอกาสน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าแม้ จะเสี่ยงต่อการโดนแบนในรอบรองชนะเลิศแต่ดูแล้วน่าจะเป็น ตัวหลักในนัดนี้ครับ โดยที่คู่กลางวันนี้ครับเกตโซเกตน่าจะลองใช้จอร์แดนเฮนเดอร์สันแทนคาวินฟิลลิปนะครับในตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวกลางและก็ฟูลแบ็กฝั่ง ฝั่งขวาเนี่ยวันนี้อาจจะขยับคายวอลเกอร์ไปยืนนะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านยูเครนกันบ้างครับความพร้อมของทีมชาติยูเครนครับอาร์เต็มเบซินนะครับได้รับบาดเจ็บจากแมตช์ที่แล้วต้องพักยาวถึงหกเดือนนะครับด้วยการด้วยการโดนบริเวณบาดเจ็บที่เข่าหลังจากเอาชนะสวีเดนไม่ได้ช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับโดยยูเครนครับก็มีอีกหนึ่งคนที่จะต้องรุ้นนั่นก็คืออังเดรยาโมเรนโกซึ่งเป็นนักเตะตัวหลักของทีมเนี่ย พร้อมที่จะใช้งานกลับมาหลังจากมีการบาดเจ็บเล็กน้อยในค่ำคืนวันอังคารนะครับโดยอาเตมดอฟวิสดอฟสกี้เนี่ยจะเป็นตัวแทนหากยาโมเรนโกไม่สามารถเรียกความฟิตกลับมาได้นะครับโดยยูเครนครับนัดนี้อาจจะเปลี่ยนกลับมาใช้หลังสาม นะครับจากแมตช์ที่เจอกับสวีเดนและมีแนวโน้มจะใช้ระบบนี้เช่นเช่นเดิมนะครับ โดยรูปรันมารินอฟสกี้จะถูกสำรองไว้ในแมตช์เจอกับสวีเดนและอาจจะกลับมาเป็นตัวจริงในแมตช์นี้ก็เป็นได้นี่ก็คือความพร้อมล่าสุดนะครับเดี๋ยวเรามาดู line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันบ้างว่าทั้งสองทีมจะใส่ใครลงไปแล้วก็มาในระบบไหนนะครับก็เริ่มกันที่ทีมชาติอังกฤษนะครับของแกเรธ เซาเกตเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งครับวันนี้น่าจะปรับนิดนึงผู้รักษาประตูก็จะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดที่ยังคงรักษา clean sheet มาสี่นัดติดต่อกัน วันนี้ คาดว่าจะมาสี่ ฟูลแบ็กนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับได้ร่วมกับจอห์นสโตนฟูลแบ็กฝั่งขวาเป็นคายวอลเกอร์ที่จะได้ขยับไปเป็นริมเส้นนะครับส่วนลุคชอมาตรฐานครับฟอร์มการเล่นดีและมีหนึ่งแอสซิสต์อยู่ฟูลแบ็กฝั่งซ้ายส่วนคู่มิดฟิลด์ตัวกลางวันนี้ขยับเปลี่ยนจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมาเล่นแทนดิแคลนไรซ์ร่วมกับคาวินฟิลลิปโดยสามตัวรุกวันนี้ทางด้านของเกเรตเซาเกตใช้เมสันเมาส์แจ็คกิเรตและราฮิมสเตอร์ลิงนะครับในการลงเล่นด้านหลังทางด้านแฮร์รี่เคนนี่คือ line up ที่ออกมาค่อนข้างที่จะ แปลกจากนัดที่แล้วนะครับข้ามฝั่งมาดูทางด้านยูเครนของทีมชาติของ อังเดรเชฟเชนโกกันบ้างครับมาในระบบ สาม ห้า สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นบูชานนะครับสามเซนเตอร์แบ็กวันนี้มัสเวนโกนะครับได้ร่วมกับคิซอฟแล้วก็ ซาบายีนะครับในระบบสามเซนเตอร์นะครับคู่มิดฟิลด์ตัวกลางวันนี้สามคนเป็นไซดิดุกอ่าซีดอชุกนะครับแล้วก็สเตฟานิสเตฟานิโกแล้วก็ชาปาริงโกนะครับโดยมีซินเชโกของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ฟูลแบ็กฝั่งซ้ายแล้วก็คาราเยฟฝั่งขวาและจะใช้ยาโมเรโกกับยาเรมชุกเป็นคู่หน้านี่ก็คือ line up ของทางด้านทีมชาติยูเครนที่จะใช้จากการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้ครับ เรามาดูรูปแบบเกมที่จะเกิดขึ้นและสกอร์ที่คาดกันบ้างครับ โดยเกมนี้ครับทั้งสองทีมน่าจะ ใส่กันเต็ม max แล้วก็ระมัดระวังตัวหน่อยเพราะว่าเป็นเกมรอบแปดทีมสุดท้ายซึ่งใครพลาดโอกาสตกรอบค่อนข้างสูงครับ โดยอังกฤษครับนัดที่แล้วสามารถเอาชนะเยอรมนีมาได้ สองศูนย์ แล้วก็เข้าถึงและมีโอกาสที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศเพราะพวกเขาเจอกับทางด้านทีมชาติยูเครนที่เล่นเกมแมตช์ที่แล้วค่อนข้างหนักเพราะว่าตัวทีมชาติยูเครนเองเนี่ยต้องลงเล่นใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีกว่าที่จะเอาชนะสวีเดนได้ นี่เป็นเกมแรกครับของอังกฤษในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับโดยที่จะไม่ได้เล่นในสนามเวมบลีย์เพราะว่าก่อนหน้านี้สี่นัดเนี่ยอังกฤษเล่นในบ้านมาโดยตลอดและน่าสนใจว่าพวกเขาจะรับมืออย่างไรในการออกไปเยือนเป็นครั้งแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ครับส่วนยูเครนเองครับ เล่นเกมวันเสาร์มาเนี่ยรู้สึกว่าจะอ่อนล้าเป็นพิเศษเพราะว่าต้องเล่นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีและก็ไม่เป็นผลดีต่อพวกเขาอย่างแน่นอน และก็นี่เป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งสองทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับโดยสองครั้งล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ และเผชิญหน้ากันสี่ครั้งล่าสุดมีประตูเนี่ยเกิดขึ้น ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูหรือว่ายิงกันได้น้อยแล้วก็ทำให้เกมนี้ประตูอาจจะยิงกันไม่ถึงสามลูกนะครับส่วนผลการแข่งขันที่คาดเนี่ยครับตัวผมเองและก็เว็บไซต์ต่างประเทศก็ให้ทางด้านของทีมชาติอังกฤษ จะสามารถเอาชนะทีมชาติยูเครนได้อย่างไม่ยากเย็นนักสองประตูต่อศูนย์ด้วยขุมกำลังและก็ตัวผู้เล่นที่มีให้ทดแทนกันได้เยอะนั่นทำให้อังกฤษเนี่ยน่าที่จะผ่านทางด้านทีมชาติยูเครนแล้วก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เป็นผลสำเร็จครับ นี่ก็คือการปรีวิวเกมการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบแปดทีมสุดท้ายที่แอดเบจิกี้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองก็คงขอร่ำลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปรีวิวก่อนเกมฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ วันนี้ครับสวัสดีครับ